คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow ต่อเนื่องกันเลยนะครับทุกคนก็เมื่อกี้เราก็เล่นเกมแรกโคตรจะปังโคตรจะสุดเลยนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่สองของวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูแอดนะครับผมแอด Tomorrow กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สองวันนี้ Blue Fiesta นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าแบบว่ากระทิงนะหลายๆคนนะครับเป็นเรียกกระทิงค่าย พี พี นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะทุน หนึ่งพัน พอนะครับก็เอาออกไปแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้แตกไปถึง เจ็ดพัน เลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไม่พูดมากแล้วนะ ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ bet แปดพอซื้อซื้อไม่ได้ bet แปดพอนะครับ เอาโบนัสมาหรือเปล่าเอ่ย เกมนี้แอดเคยนะครับโบนัสเข้ารัวๆเลยนะครับพูดถึงก็มันไม่ได้ขี้เหนียวขนาดนั้นนะครับทุกคน <laughs> มันไม่เหนียวมันไม่เหนียว อารมณ์ดีนะครับถ้าได้ถอนจะอารมณ์ดีทุกๆคนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจริงไหมครับ แล้วรอกิจกรรมหน้านะครับทุกคนตอนนี้ยังโอ้โหหลายอย่างมากครับ พอดีมีงานทางบ้านด้วยนะครับงานงานไม่ใช่งานข่าวเสร็จงานข่าวว่าต่องานดำเลยนะครับโอ้โห จะเป็นซึมเศร้าพอดีนะครับทุกคน อ๋อมีคนขอเกมมาว่าเดี๋ยวแอดกลับมาเล่นจะเล่นให้เนาะเพราะว่าเมื่อวานแอดงดลงคลิปแล้วก็มีคนขอเกมมาจากทาง Facebook Fanpage ด้วยนี่แอดนึกขึ้นได้เดี๋ยวแอดไปดูก่อนละกันจบเกมนี้แล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับทุกคนเกมอะไรวะลืมไปแล้ว เออ ขออภัยด้วยลืมสนิทเลยอ่ะ เพราะแอดเองก็ หาเล่นไปเรื่อยๆซ้ำๆบางทีก็อยากจะมาซ้ำดูว่าเป็นยังไงนะครับ โบนัสมาไม่มาเลยเนาะ ไม่มีให้ลุ้นเลย อ่ะเดี๋ยวนี้เก้าร้อยนี่นะ โอ้โห ยังไม่มาอีก มาแค่สองเองอะ มันไม่ตรงล็อกอะทุกคน แอดกดรัวจัดเลยนะตอนนี้ โอ้โห เหนื่อยเลยครับ โบนัสก็ไม่มาอะไรก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย อย่าบอกว่าเกมนี้เราจะแบบ เหนื่อยหน่อยนะ ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติครับ ชินแล้วครับผม มาดอกหนักต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> มโนไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้อะที่เรารู้แบบ ลดไปแล้วนะครับ ครึ่งพันนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าที่มันเป็นรูปเงินอย่างนี้มันต้องหกตัวขึ้นไปหรือเปล่า ถึงจะไปลุ้น mini major อะไรพวกนี้ mega นะครับ อ่ะเหลือห้าร้อยเดี๋ยววัดใจไปเลยเพิ่ม bet นะ เอาเป็น bet สิบแปดจุด เอ้ย ไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ่ะ เราลองดูนะครับ เออ มา สี่สิบห้าครับ ไม่กล้ากดรัวๆเลย โอ้ ขาดช่องกลางช่องเดียวอ่ะ โบนัสมันจะต้องช่องหนึ่งสามห้านะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ถ้าจำไม่ผิด แอด โอ้โห เล่นนานมากแล้วตั้งแต่เล่นสล็อตใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะปีหนึ่งแล้วอ่ะ ที่แอดเล่นมานะครับ ไวเหมือนกันนะ เอารัวไป ตรวบ ตรวบมา โบนัสมา โบนัส ยังไง มาสอง มาสามไปเลย มา โอ้ย ทุกคน สงสัยหนึ่งพันนี้ โดนเอาคืนนะครับผม <laughs> เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะบอกเลยเกมแต่ละเกมอ่ะ บางทีจังหวะมันต้องให้เข้ากันพอดี แอดบอกเลยว่าไม่มีสูตรครับผม มีแต่เทคนิคล้วนๆเอ้ย ลิ้นกัด <laughs> กัดลิ้นพัน ล้วนๆ เทคนิคล้วนๆนะครับทุกคน ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบหกสุดท้าย หืม ดอกกุหลาบขาดสองมวน เอ้ย ขอขาดสองตัว อ่ะ ตอนนี้ก็เหลือ เท่าไหร่แล้ววะ หนึ่งร้อยแปด อืมอืมตอนนี้เหลือห้าสิบครับ ห้าสิบเก้า ไม่ลดนะครับไม่ลดเราวัดไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเป็นไงล่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ เอาลองลุ้นดู อือหือ สี่สิบกว่าสุดท้ายสองร้อยหกครับ ก็ทำมาเต็มๆนะโอ้ยดูดิขาดช่องแรกช่องเดียวนะครับโบนัส โอ้ทุกคนยังไงก็ไม่รอดอะมองดูแล้วนะเมื่อกี้ได้แค่สองร้อยนะครับได้คืนมา จะมาก็ไม่มาเนาะ ก็อยากจะไปลุ้นในโบนัสเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เข้าให้เลยเอ้ารอบแรกเอ้า ช่องแรกมาช่องสองกับช่อง <laughs> ไอ้ช่องสามกับห้าไม่มานะครับสลับกันตลอดเลยไม่ตรงกันสักทีโอเคสี่สิบแปดสุดท้ายกลับมาเป็นสี่สิบอีกแล้วนะครับเอ้าไม่เป็นไร สามสิบเจ็ดแล้วครับ เรียบร้อยอุ้ยไม่ไม่พอนะเนี่ยสิบแปดห้าแปดสิบแปด เอาสิบห้าแล้วกัน กดไปเลยเนาะ โอ้โหทุกคน แอดยอมนะครับ กระทิงค่ายนี้เออกระทิงค่าย พี พี นะณเวลานี้นะครับสี่ทุ่มเนาะไม่รอดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนยังมีกำไรอยู่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ใครจะเล่นได้ตลอดทุกเกมมันก็ยากนะครับทุกคนแล้วก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยนะครับผมสำหรับแอดเองก็ถึงจะได้หรือจะเสียแอดก็จะเล่นให้ดูนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลุ้นกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับผมสำหรับเกมนี้เอาไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะครับบายครับ